เรียบร้อยพี่น้อง อืม บอกว่าสิอ้วกตัว
หลอด เดินทางลงทุน
ตัวเราเดียวตัวเราเอาไทยแล้ว เดี๋ยวกู
ว่า คนหน่อย ไม
ฉันฉันจะเอาน้ำมาให้
่ ไม่ เสียดายเรื่องไว้จะนอนไหมต้องนอนเฉยเลยเนาะ
พวกเจ้าว่า เราสิบ่หักหักเต็มเลยมันแค่แค่แหม่ มันแค่แหม่หุ่นยังต้องฟื้นแล้วหุ่นอ่ะ ยังต้องฟื้น
โอ้ ย
มาไม่เอา
ชวนหน่อย
ปืน
อู้
ใส่ไปใส่
ตัวก็นอนนอก
ว่านอนนอกว่าเอานอนนอก
โอ้ ย ไอ้สารนี่
สภาพนี้แล้วเอาไอ้นอนนอนรถ
คำใส่ไปใส่คือว่ามาคำใส่
เอาทิชชู่บ่ เอาทิชชู่เอาไปเอาทิทิชชู่
ฮะ ไม่มีอะไรมันไม่มีอะไรมันคำใส่อ่ะ
บอกว่าฉันก็ว่าอยู่
คือมึงนึง
ปวดปวดกางเกงไงแล้ววะ
เพื่อนแล้ว เพื่อนแล้วเพื่อนแล้ว
ถอดกางเกงไง
เพื่อนแล้ว
เอาเซ็ตเอาเซ็ตออกมาแล้วดันกางเกงแล้วดัน
เออ นั่งกรอบเออ
เออ
อาจารย์
โอ้ยนอนนอกก็ว่านอนนอนนอน
เออถอดถุงเท้าให้แล้วเนี่ยถอดถุงเท้าออกให้แล้วเออ โอ้จ่าทนเบิ่งหมูดีดีค่ะพี่น้องเอ้ยจะบ่ได้จ่าทนกับกำใส่นี่เงย
อาจารย์ ยังไง
ไอ้พี่มาแล้วไหนเออนอนเอาปิดพัดลมบ่เปิดแอร์แล้วปิดพัดลมมา ปิดพัดลม อืมเกียงเสร็จเอา เอาถุงให้ย่างดีมาเนี่ย จะอยู่หูม้าไก่เด้แห้งหูม้าไก่แห้งเอาทิชชู่เหรอปุ๊ทิชชู่ฉันวางอยู่ตรงนั้นน่ะ
ช่วงไหน
เยี่ยว
ฉันวางอยู่
เนี่ยเนี่ย
เป็นไงพวกเจ้าอ่ะบอกแล้ว
เฮ้ยที่จูจริง
นั่นไหน
เอาขยะมาเลยเอาขยะ
เดี๋ยวล้างขยะออกไปเลยครับ
ยังตอกกับพอยังตอก ฉันเริ่มได้ยินควายควายขึ้นแล้วนะแสดงว่าฟื้นแล้วควาย
ม่วนก็ว่าแล้วอย่าไปเรียน
เอ้เรา สีแผ่นเนาะ นี่ก็ไปใช้สีแผ่น
สวัสดี
เปิดประตูด้วย เปิดประตูมันระบายเลย
เออเออปิดแอร์บ่
ทีเดียว
ปิดแอร์เปิดพัดลมเอา
เย็นอยู่แล้ว
อันนี้ใช้เปิดเปิดพัดลมเนี่ย เนี่ย
เปิดหน้าต่างออกแล้วมันระบายออก
เออ เออเปิดพัดลมเนี่ย
เอาไว้ที่ มันเป็นสีแผ่นคุณบ่
อ่ะเปิดเปิดพัดลมหน่อยปุ๊ เปิดพัดลมหน่อย
สีแผ่นแน่นอนจานปองแน่นอน
สามแบนแล้วว่าสามแบน
ตามบ่
อืม
ตามเบียร์
มากี่ให้ก็มุน แบนเครื่อง
แบนเดียว แล้วเท่าไหร่ก็
แบนนึงอีกน้อยนึง อยู่ปีก
ยังไงจังยี่พักกันไปกินตะเวนแท้
ยังเลย
โอ้ยก็คือแข่งตะเวนแท้
ยัง
เออใครเนี่ยอยู่ดอกทีมงาน
เอาฮุบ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 ส่งคืนเลย
อันเอฟ ซี เพิ่นมาคอมเมนต์เอาน้ำเย็นๆไปให้เราไว้เด้อฉันก็เลยเปิดน้ำไว้ให้เข้ามาเห็นแต่ อันนี้ยังตอกกับมีแต่ควายควายอยู่นั่นละติ
เดี๋ยว
โอ้แต่ละคน
ทิมเลยนี่
อยู่บนรถ
ฮุบทิมเลย
พิมพ์เลย
โอ้
ให้เราให้เราไปหาเอาเอง
เออเอาค่ะ มีทีมงานจัดการนะคะ อาจารย์ป่อง <laughs> นี่ละ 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 เออเอาพี่น้องให้เบิ้งสวัสดีละค่ะ
แต่ละมือแต่ละเว้น